มีหนุ่มอยู่คนนึงนะคะ ผ่านเครื่องจับเท็จด้วย เพราะว่าเขาอ้างว่าเขาเดินทางข้ามเวลามา จากปี 6491 และเครื่องจับเท็จอ่ะ มันก็บ่งบอกมาว่าเขาพูดจริง เอ้ย เป็นไปได้เหรอ มันได้สร้างความพิศวงงงงวยมากเลย เมื่อเว็บไซต์ของ Daily Mail ได้ออกมาบอกว่ามีชายคนหนึ่ง ชื่อว่านายเจมส์ โอลิเวอร์ อ้างว่าเขาเดินทางมาจากโลกอนาคต เมื่อเดินทางมาแล้วเนี่ย เขาก็มาติดอยู่ เนื่องจากว่าเครื่องไทม์แมชชีนเขาเสีย เอ้ย อย่างนั้นไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ Daily Mail ก็เลยนำทีวีที่เผยแพร่ทาง YouTube ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอชายหนุ่ม ในช่วงเวลาที่ผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องลี้ลับเนี่ยได้ออกมาสอบถามชายหนุ่มแล้วก็เข้าเครื่องจับเท็จไปด้วย ชายหนุ่มเนี้ยเจมส์โอลิเวอร์ตอบมาหลายคำถาม แล้วสำเนียงที่เขาพูดก็มีหลายสำเนียงมาก เช่น อังกฤษ แต่บางช่วงสำเนียงก็เหมือนคนอเมริกันหรือคนออสเตรเลีย แต่คำถามที่เขาตอบมาทุกคำถามเนี่ย เครื่องจับเท็จบ่งบอกมาว่าเขาพูดจริง โอลิเวอร์บอกว่าเขามาจากปี 6491 เพื่อมาทำภารกิจในศตวรรษที่ 21 แล้วก็กลับไปไม่ได้ เพราะว่าเครื่องเนี่ยมันขัดข้อง ในตอนเข้าเครื่องจับเท็จ เขาบอกว่าปีของพวกคุณแตกต่างจากผม เพราะที่เนี่ยผมอยู่ปีหนึ่งจะยาวนานกว่านี้ และเขาก็บอกว่าโลกของเขาอ่ะอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ ต้องใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์นานกว่า โลกของเขามีของขวัญ นักคณิตศาสตร์ที่ทำงานในการคำนวณปีอ่ะบอกว่ามันศิวิไล แล้วก็มันมีเทคโนโลยีที่ล้ำมาก มันแตกต่างไปจากโลก โอลิเวอร์ยังได้พูดเตือนอีกว่า ภาวะโลกร้อนบนโลกของเราเนี่ยจะยิ่งเลวร้ายกว่าเดิม แล้วก็จะยิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆ เขาบอกว่าทุกคนในอนาคตจะมีระบบปัญญาประดิษฐ์ก็คือ AI ที่เรียกว่า Siri เป็นของตนเอง สามารถจดจำผู้ใช้ด้วยเสียง ขณะที่โอลิเวอร์บอกว่ามีโลกจำนวนมากที่มีคนบนโลกนั้นน่ะเฉลียวฉลาดกว่ามนุษย์ เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือไม่จริง ยังไงก็ติดตามกันต่อไป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ